สบายดี มื้อนี้น้องเต็งสิมารีวิวความน่าฮักของอาจารย์เนาะที่เพิ่นได้มีโอกาสไปลาว แล้วน้องเต็งก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็ได้มีโอกาสมาลาวนำกันเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งความน่าฮักของอาจารย์ว่าอาจารย์แต่ละคนนั่นน่ะกินง่ายอยู่ง่ายแฮงทุกคนบ่ว่าจะเป็นอาหารอีสาน อาหารลาวแบบใดอาจารย์ก็กินได้เบิด ยกเว้นสำหรับคนที่เพิ่นบ่กินพวกเนื้อสัตว์ใหญ่นั่นเองก็คือเป็นพวกงัวอย่างซี้นะก็แล้วแต่คนเลือกกินเนาะแต่อาหารอีสานบ้านๆแต่ส่วนหลายอาจารย์เพิ่นก็แบบกินได้ทุกคนเลยแล้วก็พาอันนี้พวกน้องตุ๊กนี่แหละพาอาจารย์ตอนแลงสินะพาอาจารย์เพิ่นมานั่งกินข้าวอยู่แคมทางแบบนี้ ตอนแรกก็ย้านว่าเออย้านอาจารย์กินบ่ได้เด้ทุกคนย้านอาจารย์กินบ่ได้ย้านอาจารย์กินบ่เป็นหั้นนะย้านอาจารย์แบบบ่มักอ่าก็เลยแบบว่า ก็เลยลองชวนเบิ่งแล้วก็พบว่าเอ้ยอาจารย์เพิ่นก็มักกินแบบนี้สินะทุกคนแล้วก็อาจารย์เพิ่นก็บอกว่ามีแต่แนวแซ่บๆอาหารบ้านๆแบบนี้แหละจักแม่นการเข้าถึงประเทศลาวแท้ๆแม่ค้าน้อยผู้หนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดตำมานะทุกคนเอ้ยเป็นผู้น้อยๆอายุบ่พอจักปีสิบปลายปีถึงมาสิบสอง
แล้วก็มาเจอแม่
สิบสามปีแต่ว่าเฮ็ดอันกินบักเก่งๆเฮ็ดตำขายช่วยแม่อีกแล้วทุกคนเนาะพวกแม่มีแต่แนวแซ่บๆ
เปิดไว้เปิดไว้เปิดตำมีขาวเอาเอาใส่ถุงแล้วไว้
ถ้าอยู่น้ำลายลงสตอรี่ปะ
อยากเห็นน้องเพิ่นตำเพราะว่ามักน้องเพิ่นเวลาตำแฮง
โดย
ตัวนี้อันต่ำหยัง
อันนี้เป็นตำมีขาว
เขาสิมาถ่ายลงสตอรี่เขาน้ำลายแตก
น้องเพิ่นบีบอะไรบ่อยๆนี่
เกี่ยวลงต่อสิบเอ็ดโมงตอนเขาอยากกินข้าว
ปลาแดกยังไม่ได้ใส่ตัวเดียว
ให้ไปตายถ่ายนำน้ำลายแตกอืมปลาแตก
แซ่บแซ่บแซ่บ
แม่นตัวแห้ง
กินมันตุ่มดี แต่มันบ่คาวเพราะเออต้มอีก
อ่าแม่นบอก
คันซื้อมาตำเลยบ่เป็นตะกินปลาแดกดิบไปตัดตัวฮ้อนนี่คาวจวดเลยขอกินน้ำกันได้บ่
โดย
โอเค
แถวนี้ต่างชาติหลายบ่
หึ
แถวนี้ต่างชาติหลาย
อ่าแม่นเพราะเขาจะมาพักโรงแรมคือตัวโรงแรมเบิดได้แถวนี้
อื
เขาจะมาลิ้น
ม
อืมโดย
สมพ่อเห็นอยู่โรงแรมเขาก็เห็นเกาหลีกับจีนเนาะ
แล้วเอาตัวนี้ลวกแล้วอาได้ลูก
อะไรอืมเกาหลีมันก็กินตับเลย
อันตำรวมมิตรโดยมันมาแตะ
อืม อย่าไปเห็นตอนเด็ดขาด ฉันแล้วมาสินอนบ่หลับ
พรุ่งนี้บ่มีปรุงชุดสองบ่มีเอามีเยอะ
บ่ปลาแดกน้อยหนึ่งจางน้อยหนึ่ง
โอ้ย <laughs> น้ำลายแตก ของเราบ่
แม่น บ่บ่ของผู้สาวยืนค่ะ
เอาเราสั่งหยัง
ตำตำแล้วเลือกเอาแล้ว
แต่ว่าบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
แน่นอนอยู่แล้วเรื่องบ่เผ็ดนี่
แต่ถ้าบ่กินเผ็ด
น้องตุ๊กรู้สึกดีใจหลายหลายเด้อที่อาจารย์เพิ่นได้มีโอกาสมาลาวแล้วก็ กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็เห็นอาจารย์หลายๆคนมัก ขอบใจอาจารย์หลายๆ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ ถึงแม้ว่าอาหารจะเป็นอาหารบ้านๆแต่ทุกคนก็ตั้งใจเฮ็ดแฮงในการต้อนรับที่ว่าคนไทยเพิ่นไปช่วยเหลือในโรงเรียนสปปลาวเนาะก็มีแต่อาหารบ้านๆแถมอาจารย์ก็เข้าถึงง่ายเล่นกับนักเรียนแบบ ปานหมู่คู่อิหยังกันเลย บอกเลยว่าตาแพงตาฮักขนาดเลยเนาะ ยังบ่พอส่ำนั้นได้ทุกคนยังได้พากันไปเรียนรู้นอกสถานที่หลายๆหม้อง เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดองค์ตื้อแล้วก็ได้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆ อีกเนาะอาจารย์บางคนก็บ่เคยมาจักเทื่อสินะแล้วก็ได้มาเรียนรู้พร้อมๆกัน แล้วน้องเต็งก็เป็นเทื่อแรกที่ได้มีโอกาสมาพร้อมกับคณะของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และทางมหาลัยเพิ่นของคณะมนุษยศาสตร์ ก็ยังได้มาช่วยทุนการศึกษาช่วยอ่า ให้อุปกรณ์ให้กับน้องๆนักเรียนที่อ่าในเวียงจันทน์อีกได้ทุกคนเนาะบอกได้เลยว่าเห็นแล้วก็รู้สึกแบบ ซาบซึ้งใจแฮงและพวกน้องเองก็รู้สึกดีใจหลายที่ว่าคนไทยเพิ่นบ่ทอดทิ้งคนลาวแล้วก็เห็นน้องๆหลายๆคนพากันดีใจแฮงหลายที่ว่าเห็นคนไทยเพิ่นมาแจกทุนการศึกษามาช่วยอีหยังต่างๆเนาะและยังได้ร่วมกิจกรรมนำกันหลายๆอย่างอีก คนในช่วงที่น้องเต็งสอบแล้วหรือว่าปิดเทอมนี่นะน้องเต็งก็สิกลับไปลาวเดี๋ยวน้องเต็งจะถ่ายบรรยากาศชีวิตบ้านๆให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใดชีวิตการเป็นอยู่ บอกเลยว่าชีวิตการเป็นอยู่ของน้องตุ๊กหั้นน่ะชนบทกว่านี้หลายหลายแล้วก็อาหารก็จะอาหารพื้นบ้านกว่านี้ และถ้าหากว่าคนไทยคนใดที่อยากไปเที่ยวลาวหั้นน่ะก็สามารถไปแวะลิ้นอยู่บ้านเมืองน้องตุ๊กได้เด้ออาหารก็ส่วนอาหารทะเลนะทุกคนเนาะก็เป็นอาหารทะเลที่ว่าอ่า นำเข้ามาจากประเทศอื่น เพราะว่าประเทศลาวบ่มีชายแดนที่ติดกับทะเล ส่วนหลายก็นำเข้ามาจากประเทศไทย ถ้าหากว่าหม้องใดที่ใกล้กับประเทศใด ก็จะนำเข้ามาจากประเทศนั้น เช่นว่าภาคอ่าแถวเวียงจันทน์เนาะก็จะใกล้กับประเทศไทย ส่วนหลายก็นำเข้ามาจากไทย แต่ถ้าหากว่าทางภาคเหนือหรือทางอิหยังที่ใกล้กับประเทศใดก็จะนำเข้าจากประเทศนั้นเลย และหลักๆของการมาลาวสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือต้องได้กินส้มตำเด้อ แต่ถ้าหากว่าไผที่อยากกินส้มตำเส้นใหญ่ๆแบบหลวงพระบาง แนะนำว่าให้ไปหลวงพระบางเลยเจ้า หลวงพระบางก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง หรือว่าไผที่อยากไปเที่ยวลาวแล้วยังบ่รู้สถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าอยากที่จะมักเที่ยวแนวใดก็สามารถติดต่อน้องตุ๊กตาได้เด้อทุกคน
สามารถถาม
แต่ว่าตอนนี้น่ะ กำลังพากย์เสียงไปแล้วก็เจ็บคอ เพราะว่าตั้งแต่ไปลาวอะนะทุกคนก็กลับมาแล้วก็บ่สำบายทุกคนเนาะสองมื้อแล้วที่อ่านอนนั่นนะทุกคนสองมื้อแล้วที่ว่านอนแบบนอนตลอดเลย แล้วก็ง่วงนอนตลอดเลยนะทุกคน แล้วก็อาหารอีสานบ้านๆนี่นะอยากสิถามทุกคนว่ามีไผที่เคยกินไข่ลูกแน่เนาะบ้านน้องเตงสิเอิ้นว่าไข่ลูก ไข่ลูกนี่เป็นไข่ที่แบบว่าบ่แม่นไข่ห้างหังเด้ทุกคน แต่น้องเตงบ่แน่ใจแล้วก็บ่ชัวร์ว่าภาษาไทยเอิ้นว่าแนวใด แต่ว่ามันก็แซ่บทุกคนเนาะแล้วแต่ไผมักกินเลย บางคนก็บ่กล้ากินอีตดมันว่าซั่น แต่จั่งใดก็ตามเด้อประสบการณ์ในการที่ว่าได้มาลาวเทื่อนี้เนาะรู้สึกว่าอาจารย์ทุกคนน่าฮักขนาดเลย แล้วก็อาจารย์เพิ่นเป็นกันเองสุดๆเลย แล้วก็กินง่ายอยู่ง่ายก็บ่คิดว่าอาจารย์เพิ่นสิกินง่ายอยู่ง่ายปานนี้เด้อทุกคนเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ใจดีอีกที่แบบว่าคอยช่วยเหลือคนลาวมาโดยตลอดซี้นะ ก็ขอบใจทางมหาลัยหลายๆ ขอบใจอาจารย์หลาย ๆ ที่อ่าให้การสนับสนุนในการศึกษาของนักเรียนลาวในสปป.ลาวเนาะ ส่วน อี พี ต่อไปจะเป็นจั่งใดกันนั้น ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อ ไผที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำ และการพากย์เสียงของน้องตุ๊กอาจจะบ่ค่อยโอเคปานใดเพราะว่า น้องตุ๊กบ่ค่อยสบายแล้วก็เสียงมันก็บ่ค่อยดี แล้วก็ยังมีรูปเก็บเป็นที่ระลึกไว้อีกเด้อ เป็นความทรงจำที่ดีแฮงหลาย สบายดี